ဒီမှာကလေးတွေကြောင်းဆဲပွဲလုပ်တာလို့အရောက်တရတယ်ဟုတ်တယ်ကြောင်းဆဲပွဲလုပ်လို့ဟုတ်တယ်မနေ့ကပြီးပါလို့မနေ့ကပြီးတော့ကြောက်တယ်သူကလေးတွေပါလို့ဟာဘာလဲပါဘာလဲမင်းတွေမရဘူးနော်ဟုတ်တယ်ဆောက်လိုက်ဟေးဟေးသွားတယ်ဒီမှာပြောင်းသွားပါဒီမှာသွားပါဒါမှမလားဒီမှာ

ได้ลองอุปกรณ์ก่อนโอนมาแล้วคนมาแล้วเอาที่ออกได้เอาที่ออกได้ถ้าออกไม่ได้ต้องลองอุปกรณ์ได้ไปล่วงมันเง ไปล่วงกันมั้ยทีนี้อ่ะกูติดจักรใหม่ทีนี้สมอดาบางาละกันบ้องซะบาดีอ่ะสิสมอดาบางาที่อ่ะถ้างาละရှိล่ะตะงาละရှိละกรรมซาบาอ่ะถ้างาละရှိละกรรมซาบาดูเนมเกลีย่อ40เป้นี่หนีบาเดเกลีย่อ40เป้นี่หนีบาเดแฮรายโจวาบี

เราเราเราอยขึ้นไปดูป่ะไม่ขึ้นลยเหรอเบี้ยวมากทำไมมันแกวงเนี่ยไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยข้างบนม่นแกวงแล้วไเฮียเฮ้ยเฮียเฮียเฮียเฮย อโอ้ยเยนแม่โอ๊ยเหียอะไรวะเนี่ยโอย,โอย เปล่าเป้ไข่ไข่สอดสอดเป่าดิเมจิเหมือนกันเนๆเนาะจောက်เสียกองเลยนูมาเยซันมีไหวมั้ยงั้นเนเนหลุดแล้วรูๆสั่นเชียวไอ้นี่แลอกงปิ้วกงมั้ยล่ะไม่รู้ยกทีละอกงปิ้วกงมั้ยคลีบาไม่ได้หรอสั่นนี่แลอกงปิ้วกงมั้ยล่ะไม่รู้ 자조리 자조리 어 제로비에 와비 도합냐 놓비않미놓비않미 윈네 윈네 와비 오 ูัวมบบนาไม่ะดีนะว่าตัวบ <Four> ีตัวเล่น่ะเล่นน้ำหกเล่นนเราจะปเล่นน้เล็กน้ำเล่นไปก่อนไปไปดีไปสิหนีก่อนหนีก่อน เห๋ือเล็กเหนือใหญ่เหนไปก่อนไปไปตีไปสี่หนีก่อนหนีก่อนอ Yeah. today, was, um, up to several hundred killed, yeah. um, they, the military regime there has asked for help from anybody. Yeah, um, we're going to be helping. We've already helping. alerted the people, yeah, it's terrible what's happened, it's, it's helping. We've already spoken with the country. Okay, please. Mr. President, Mr. President, uh, yesterday you asked Representative Stefanik to stay.